สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีกุมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งนะคะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มในเรื่องราวของความรักในทุกประเด็น เดี๋ยวเรามาเช็คในเรื่องของพลังงานความรักงานเงินอ่ะขออภัยค่ะ พลังงานในเรื่องการงานการเงินกันก่อนนะคะ ไหนๆก็เปิดดวงแล้วนับจากนี้เราก็จะมีให้ครบแหละ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินก็คือจะอ่านในเชิงแนะนำว่าเดือนที่จะถึงเนี้ยควรจะต้องทำอะไรแล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะในเรื่องของการงานการเงินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องความรักในทุกๆหัวข้อกันเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเช็คหน่อยว่านะคะในเดือนกรกฎาคมนะมีสถานการณ์นะคะในเรื่องราวของความรักเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราผู้อ่านสักครู่นะคะ อ่ะเรามาเช็คกันหน่อยนะในเรื่องของการงานการเงินนะ โอเคไหนผู้อ่านดูซิ อ๋อในเดือนกรกฎาคมนะคะคุณคงจะต้องเรียกได้ว่าเปิดใจหรือว่าเปิดโลกทัศน์เปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะผู้อ่านมองดูว่างานแล้วก็ธุรกิจอะไรใดๆที่คุณทำอยู่เนี่ยสักพักหนึ่งมันจะเริ่มอิ่มตัวแล้วนะหรือมันเริ่มถึงจุดอิ่มตัวนะแล้วอย่าที่ถ้าไม่อยากที่จะให้อยู่ในช่วง slow down หรือขาลงนะให้สวนกระแส ก็คุณนะคะ energy ออกมาบอกว่า openness แน่ๆคุณจะต้องมีการเปิดรับสิ่งใหม่ๆหรือว่าลองหาสิ่งใหม่ๆที่ไม่จำเป็นนะ energy ท่านบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินทุนเยอะนะคะอย่าเน้นใช้ทุนใช้สภาพกำลังสมองนะคะแล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่เรามีแล้วก็ทำอยู่อย่างสม่ำเสมอรับรองว่าเดือนกรกฎาคมจะเป็นเดือนที่ดีนะจะทำมาค้าขายได้รับกำไรดีทีเดียวนะคะดีในในลักษณะที่เรียกว่าสามารถรับผิดชอบตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้นะคะเพียงแต่ว่า สิ่งที่นะคะจะต้องเตรียมรับมือในวันข้างหน้านะคะอย่าหยุดยั้งอยู่แค่นี้นะควรจะต้องเสริมเพิ่มเติมลายเส้นต่อยอดจากงานของคุณงานออฟฟิศคุณจะต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะอาจจะต้องมีเกณฑ์การหาประสบการณ์ใหม่หรือว่าอาจมีเกณฑ์การจะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแผนกนะก็อย่ากลัวให้ตอบรับไปเลยเพราะว่ามันจะเป็นเส้นทางใหม่ๆเพื่อให้คุณรอดคุณจะได้ไม่ล้มฟุบเหมือนคนอื่นเขานะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะ ในเรื่องของการงานการเงินนะดูสิคะ เอาละได้แล้วนะชัยชนะเห็นไหมคะถ้าเกิดคุณนะคะทำตามคำแนะนำนี้นะคะ ไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องงานเรื่องเงินนะคะแล้วก็มีความมั่นใจนะคะรับรองเลยว่า อุปสรรคใดๆปัญหาใดๆในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ผู้อ่านมองดูโดยรวมนะ Openness ออกมาบอกว่าคุณอาจจะต้องอาศัยทีมเวิร์กที่ดีด้วยนะเห็นไหมคะ ว่าด้วยเรื่องของสมาธิและการหลุดพ้นนั่นหมายความว่าเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแห่งการที่ต้องใช้สติปัญญาในการรับมือแก้ไขปัญหาแล้วก็อย่าลืมว่าหาคนคอยให้คำปรึกษาด้วยนะไปถวายชุดนะคะถวาย กับองค์พระพิฆเนศดีกว่านะคะในชุดนั้นแนะนำให้มีดอกดาวเรืองเนาะ เครื่องดื่มให้ครบเลยนะถ้าเป็นไปได้ถวายผ้าสบายด้วยนะคะคุณจะได้ปลอดภัยมีเครื่องดื่มอ่ะกล้วยอ้อยแล้วก็มีชุดสบายด้วยไม่แพงไม่แพงนะคะแอดมินเรายืนยันแต่ว่าเพื่อที่จะเสริมหน่อยให้คุณได้รับการอบอุ้มได้รับการช่วยเหลือเพราะเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการที่เรียกว่าระดมสรรพกำลังในการช่วยเหลือไม่ได้หมายความว่าคุณจะแย่แต่เพื่อป้องกันไม่ให้คุณแย่ไม่ให้คุณล้มคุณจะต้องเป็นผู้รอดต้องบอกว่าแบบนี้แล้วยังไงต่อนะ อืม energy ออกมาบอกว่าลีลาร่าเริงงานบันเทิง ถ้าคุณมี channel หรือว่าทำงานเกี่ยวกับทางด้านการรื่นเริงการบันเทิงนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณก็อาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆที่คนอื่นเขาไม่สามารถที่จะก๊อปงานคุณได้อะนะเพราะ energy ของการที่เรียกได้ว่าอาจจะมีเรื่องราวของไอเดียของคุณที่มันอาจจะไปซ้ำคนอื่นหรือคนอื่นมาซ้ำคุณหาอะไรที่มันใหม่ๆแปลกๆนะคะแต่ว่าต้องไม่เว่นเวอร์หมายถึงต้องไม่เวอร์วังจนกระทั่งที่เรียกว่าเกินความจริงนะก็อยู่บนความจริงนี่แหละแต่ว่าบนพื้นฐานของความต้องการคุณอาจจะต้องประชุมระดมสรรพกำลังหรือว่าลองเอ่อ search หาข้อมูลนะคะว่ายังมีอะไรที่ขาด Energy นี้ออกมาบอกว่าคุณจะต้องเติมในส่วนที่ขาดที่คุณยังไม่มีเพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจทางด้านงานเงินด้านค้าขายผู้อ่านไม่ห่วงมันจะได้แบบเรื่อยๆอยู่แล้วแต่เดือนนี้ขอร้องเลยว่าให้มีสมาธิมีสตินึกรู้ในการใช้จ่ายใครมาชวนลงทุนบล็อกไปเลยใครมาชวนนู่นนี่บล็อกไปเลยนะคะคุณจะได้นะคะไม่เสียรู้นะคะ อย่าเพิ่งรีบเอ่อเรียกได้ว่าอย่าเพิ่งรีบลงทุนก้อนโตนะคะเพราะว่าผลกำไรของคุณเท่าที่ผ่านมองดูเนี่ยมันจะได้มาจากงานของคุณและเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เรื่อยๆไปก่อนดีแล้วบางคนไม่ไม่ ไม่ได้เท่าคุณเลยนะบางคนนี่คือ สถานการณ์ก็คือฟุบไปแล้วอ่ะแต่คุณรอดนะให้มองตรงนี้ว่าคุณเป็นผู้รอดนะคะแล้วก็หาทางทำละนิดละหน่อยเพื่อต่อยอดไปไม่ต้องรีบนะคะรับรองว่าเดือนกรกฎาคมจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าสบายที่สุดนะ Energy หนี้สินผู้อ่านมองดูว่าไม่ได้มีเพิ่มเติมเข้ามาเยอะหรอกคุณแก้สถานการณ์ได้เงินยังหมุนคล่องมืออยู่ดีอ่ะทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของความรักบ้างนะเราเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ เปิดดวงความรักราศีกุมนะคะสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคโอ้ ในเวลาเนี้ยคุณทั้งสับสนทั้งรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึก ท้อต่อการที่จะต้องมานั่งต่อสู้กับความรู้สึกหรือว่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงใครอะนะคะหรือเหนื่อยแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาอะนะคะ Energy ของบอกว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะเคยมีเรื่องของมีปากมีเสียงหรือว่ามีเรื่องของการ fighting กันทางอารมณ์เกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะมีอะไรที่มันไม่เข้าใจกันค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียวนะคะสิ่งที่จะต้องทำอ่ะ Energy ออกมาบอกว่าในเวลานี้คุณน่าที่จะหรือควรที่จะโฟกัสไปที่อย่างอื่นก่อนนะคะเขาเองก็เหมือนกันตอนนี้เหมือนต่างคนต่างทำหน้าที่แม้ว่าจะอยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่น่าที่จะพูดกันเยอะนะคือต่างคนต่างทำหน้าที่คือพอคุยกันแล้วมันอาจจะมีดราม่าเกิดขึ้นนะบางท่านอาจจะยุติความสัมพันธ์ไปนะคะหรือเร็วๆนี้อาจจะยุติการพูดคุยเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนะคะกลับไปเรียนรู้กลับไปเติบโตก่อนสักระยะหนึ่ง Energy เหมือนออกมาบอกว่าเหมือนน่าที่จะหยุดพักการสื่อสารไปแล้วนะคะอาจจะประมาณภายเกินเกินกว่าสี่เดือนก็ได้สี่เดือนขึ้นไปบวกลบแต่ Energy ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่ยังคงคิดถึงกันอยู่แหละแล้วก็กำลังพิจารณาถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็กำลังคิดทบทวนว่า ควรจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในลักษณะที่ดีขึ้นนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคุณอาจจะดีลกับชาวราศีพิจิกซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยก็เป็นไปได้แต่ Energy ออกมาบอกว่าในเวลานี้คือบางท่านบางคู่ no communicate ถ้าอยู่ในที่ทำงานหรือว่าถ้ายังเป็นครอบครัวก็คือเหมือนกับ หันหลังให้กันอยู่สักระยะหนึ่งคือไม่ได้คุยกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู outcome กันหน่อยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีนะคะ มันมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจค่ะ มันมีเกณฑ์การ compromise เกิดขึ้น เพราะคุณทั้งคู่มีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันน่าที่ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ถ้าคุณบล็อกเขาหรือว่าเขาบล็อกคุณมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาเร็วๆนี้เพื่อขอพูดคุย ขอเริ่มต้นใหม่ ขอปรับปรุง มันเป็นที่ของการปรับปรุงทั้งคุณและเขา ถ้าเขาเคยทำผิดต่อคุณเขาจะกลับมาปรับปรุง ถ้าคุณเคยทำผิดต่อเขาก็มีเกณฑ์ว่าจะพูดคุยแล้วก็ขอโอกาสครั้งในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีมากยิ่งขึ้นในในที่ออกมาดีทีเดียว ทั้งคุณและเขายังมีความรู้สึกดีต่อกันอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่นี่อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะว่าอ่านอ่านตามพลังงานการ์ดที่โชว์ออกมาคือมันดีนะคะ แล้วยังไงต่อนะ ขอดูหน่อย อืมคุณทั้งคู่น่าที่จะยังไม่ได้ไปไหนจากกัน ยังไม่ขาดจากกันนะคะ ยังมีเกณฑ์ได้กลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ Energy ของ Reunion เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ Energy with Fulfillment นะคะ หลังจากผ่านดราม่าผ่านการเรียนรู้ดีกว่า การกลับมาพูดคุยใหม่ในครั้งนี้มันจะมีทางลงทางออกที่ดีมากยิ่งขึ้นต่างฝ่ายต่างเข้าอกเข้าใจในความต้องการของกันและกันมากยิ่งขึ้น ถ้าเขาทำผิดต่อคุณเขาก็น่าที่จะเข้าใจและก็เรียนรู้แล้วว่าควรที่จะต้องทำยังไง ถามว่านานไหมไม่นานเลยเดี๋ยวที่ออกมาบอกว่าอาจจะในเร็วๆนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาพูดคุยกันหันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน Energy ชัดเจนเลยว่ากลับมารักกันอย่างเดิมด้วยนะ เพราะพลังงานการ์ดออกมาบอกแบบนั้นนะบางคู่กลับมาเนี่ยคลุมเครือ บางคู่กลับมาไม่ชัดเจน บางคู่กลับมาแล้วก็ไปอีกแต่ในในลักษณะของคุณเนี่ยนะคะ การ์ดออกมาบอกเลยว่ากลับมาแล้วรักกันเหมือนเดิม แล้วก็รักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะดูเหมือนคุณทั้งคู่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็ใช้อารมณ์ล้วนๆเลย ไม่คุณก็เขาเนี่ยอารมณ์ล้วนๆนะยังไม่ทันได้ฟังเหตุผลดีๆเลยนะคะ ก็มีเหตุให้ต้องนะคะเกิดประเด็นปัญหาให้ได้ยุติการสื่อสาร ในเรื่องราวของความรักนะคะผู้อ่านเข้าใจว่าบางครั้งมันมันมีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ก่อนที่จะกลับมารักกัน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้เป็นลักษณะนอกใจหรือว่าไปมีชู้หรือว่าไปมีคนอื่น อันนี้นะมีโอกาสกลับมา ซึ่งคู่คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็หวังว่าคงจะได้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมคุณคงจะได้ข่าวดีจากคู่ของคุณนะ เอาละไหนขอคำแนะนำจาก Romance Angel ให้กับ คุณหน่อยนะ ราศีกุมคู่ที่เป็นประเด็น Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะคะ Romance Angel ออกมาบอกว่าในเวลานี้ควบคุมอารมณ์ให้ดีคุณเริ่มที่จะทำให้ตัวเองเครียด แล้วมันจะเกิด toxic ทางอารมณ์ มันจะเป็นพิษต่อร่างกายต่อสุขภาพจิตใจ สิ่งใดๆที่คุณรู้สึกว่าพลาดไปแล้วหงุดหงิดจังเลยทำไมฉันพลาดให้ลืมมันไปได้แล้ว แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อที่จะเติบโตแล้วก็ตั้งรับกับการที่จะหวนคืนกลับมานะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้ง คุณทั้งคู่ยังมีเคมียังมีใจที่สื่อถึงกันอยู่นะคะ ดังนั้นปลดปล่อยตัวคุณเองจากความเครียดซะ เตรียมตัวที่จะเริ่มต้นใหม่ได้แล้วถ้าคุณยังมีหวังในกันและกันอยู่ Energy ในการ์ดมันออกมาบอกว่ายังมีหวังในกันและกันอยู่นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดเลยอ่ะ คนโสดเนี่ยมาดูกันหน่อยนะ คนโสดราศีกุมภ์ค่ะ ขอทราบ Energy คนโสดราศีกุมหน่อยนะ เปิดดวงความรักคนโสดราศีกุมไหนดูหน่อยนะ เอาล่ะ คุณคนโสด คุณโสดยังว่ามองดูว่าคุณยังติดอยู่กับคนเดิมๆหรือความรู้สึกเดิมๆหรือความกลัวมันเป็นตัวถ่วงทำให้คุณไม่กล้าเริ่มต้น หรือการที่คุณรออะไรนานๆมันเริ่มทำให้คุณอยากจะล้มโต๊ะแล้วอะประมาณว่าไม่เอาแล้ว ฉันน่าจะไม่มีคู่แล้ว พอแล้วประมาณนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ เพราะอะไรนะ Energy Passion บอกถ้าคุณใจเย็นๆ และเคลียร์ Energy ตรงนี้ได้ คุณมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่นะ The Star รักครั้งใหม่ แต่รักครั้งใหม่ครั้งนี้มันมีกลิ่นอายของคนเดิมๆนะ ขอผู้อ่านดูหน่อยนะ อืมคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่เขาโดดเด่นมาก มีเสน่ห์มาก แล้วก็ดูเซ็กซี่มากๆ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเอ่ออาจจะเป็นคนผิวเข้มและดูแข็งแรงนะถ้าคุณผู้หญิงก็คงจะเป็นคุณผู้หญิงที่หุ่นสวยแล้วก็ดูดีไปหมดนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณกังวลหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ มันมีกลิ่นอายของการ reunion ด้วยสำหรับคนโสดบางท่านนะ อืมใครบางคนที่เคยมีพฤติกรรมบางอย่างนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณไม่ไม่ไว้ใจอะนะคะ มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะ คุณคนโสด คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด เพราะว่าคุณเป็น The Star แล้วอ่ะ คุณเตรียมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่บางท่านถ้าไม่ได้มีกรณีนี้คุณอาจจะโสดหรือโสดมานานหรือรอมานานนะคะจนคุณรู้สึกว่าเออบวชไหมอ่ะ <laughs> บวชดีไหมอ่ะอันไหนดูซิบวชดีไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวผู้อ่านดูให้บวชดีไหมอ่ะไหนไหนโถที่รักอย่าเพิ่งท้อนะเอจี้บอกว่าอย่าเพิ่งบวชนะอีกสักพักหนึ่งคุณจะได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียเพราะอะไรเอ่อคุณอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากเลยในช่วงเวลานี้ออกจากแนว introvert ด้วยนะคะ หรือเริ่มจะเริ่มเริ่มคิดเตรียมการอยู่คนเดียวแล้วล่ะ เริ่มเริ่มแบบทำบุญนู่นนี่แล้วล่ะสำหรับบางท่านใน energy บอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เพราะว่าจักรวาลเตรียมมอบนะคะ คนที่ใช่มาให้คุณแล้วนะถามถามว่าทำไมช้าคนคนนี้น่าที่จะอยู่ไกลนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอกับ long distance relationship หมายความว่า อืม แม้ว่าเขาจะเป็นคนไทยก็ตามเขาก็จะอยู่ไกลกันกับคุณ แต่ว่าใช้เวลาหลักๆส่วนใหญ่เนี่ยในการพูดคุยผ่านทางโซเชียลมีเดียซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ Energy บอกว่าคนนี้เป็นรักครั้งใหม่นะคะ ลืมไปเลยคนเดิมแม้พยายามจะกลับเข้ามาผู้อ่านมองดูว่าคุณไม่เอาแน่ๆนะคะ คุณไม่ตัดสินใจเลือก Energy เดิมๆ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันกลับมามันก็ไม่ชอบมาพากลเหมือนเดิมนะ รอคอยรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา อันนี้เป็น Energy ของการ support ในเรื่องความรัก ความรู้สึกรวมถึงชีวิตด้วย อาจจะเป็นหนุ่มหรือสาวชาวธาตุน้ำ แต่คนคนนี้มีหัวใจรักที่มอบให้คุณแบบเต็มที่แล้วก็ล้นออกมานอกถ้วยเลยเป็นรักครั้งใหม่ คุณอาจจะเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะนับจากนี้ประมาณ หนึ่งหรือสอง เดือนบวกลบ Energy ออกมาบอกว่าเจอก็คือเจอนะคะ เอาล่ะ ไหนดู outcome หน่อยนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ในอนาคตดูสิคะว่าเป็นยังไงนะ outcome อ่าแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นแหมคุณคาดหวังอะไรไว้ล่ะ คุณจะได้สิ่งนั้นแน่ๆ Queen of Wands ออกมาบอกว่า คุณจะมีเกณฑ์การพัฒนาตัวตน แล้วมีการเปลี่ยนแปลงตัวคุณนะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆ ต่อให้คุณอยู่เฉยๆ ก็มีคนวิ่งเข้าหานะคะ ในเรื่องราวของความรักใช้สตินะคะ ให้มากๆ หมายความว่าให้รู้ให้แน่ชัด มีเป้าหมายว่าคุณต้องการอะไร เพราะคุณมีเป้าหมายนะคะ Nine of Swords บอกว่าคุณจะได้เจอค่อนข้างที่จะเร็วทีเดียว หรือว่าถ้าลองเปิดใจนะคะ คุณมีเกณฑ์การเดินทางด้วย และในอนาคตการเดินทางอาจจะนำพาความรักมาให้ หรือถ้าใครได้เจอเจอในโซเชียลมีเดียนะคะ มีเกณฑ์ว่าการเดินทางจากคนแดนไกลนะคะ จะมาถึงคุณในเร็วๆนี้แล้วล่ะนะคะ ในท้ายที่สุดอะสิ่งที่คุณมุ่งหวังในเรื่องราวของความรักมาช้าไม่ได้หมายความว่าไม่มา Page of Pentacles บอกว่ามาแน่ได้รับแน่ๆ เพียงแต่ว่าใจเย็นๆนะคะ เพราะคุณจะได้ของดี นะคะ เพราะคุณมีคุณค่านะ Eight of Wands ออกมาบอกแล้วนะ น่าจะเร็วๆนี้แล้วค่ะนะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าได้รับสื่อสารได้รับข่าวสารหรือมีเหตุบางอย่างที่คุณจะต้องเดินทางนะคะ ไปเจอเจอกับคนที่คุณเฝ้ารอในท้ายที่สุดคนโสดผู้อ่านอยากจะบอกว่าการรอคอยสิ้นสุดลงแล้วนะคะ เนื้อคู่คู่แท้ของคุณใกล้เข้ามาเต็มทีคนที่คนที่คุณคิดถึงที่สุดสุดจิตสุดใจนะคะ ไม่ใช่คนรักเก่านะ แต่คือคนที่คุณคิดถึงที่สุดนะคะ อยากที่จะเจอมากที่สุดนะ มาตลอดชีวิตเลย คือคุณจะได้เจอในเร็วๆนี้ อย่าเพิ่งท้อไปซะก่อนนะคะ ขอให้คุณได้เจอในเร็วๆนี้นะ คุณคนโสด แล้วก็ enjoy กับงานของคุณด้วยนะ มาดูเหมือนว่าคุณก็จะทุ่มเทในเรื่องงานเยอะอยู่นะ เอาละค่ะ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ Romance Angel บอกคุณว่าในเวลานี้นะคะทุ่มเทไปในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องใช้ชีวิตก่อนนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็ ในเวลานี้ถ้าคุณรู้สึกเหงาๆนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสออกไปพบปะเพื่อนฝูงบ้างออกไปเที่ยวเล่นบ้างคือแบ่งเวลาคือรู้ว่าคุณเป็นคนเก็บตัวรู้ว่าอยู่ได้คนเดียวแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องการการออกเดินทางเพื่อที่จะได้ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขได้มี activity เห็นไหมคะ playfulness ได้มีความสุขอยู่กับตัวคุณเองบ้างทำในสิ่งที่ไม่เคยทำบ้างตามสถานการณ์เนาะท่องเที่ยวที่อาจจะไม่ต้องใช้เงินเยอะหรือว่าอยากจะเปลี่ยนสีผมที่อยากทำมานานแล้ว เสื้อผ้าหน้าผมอยากจะบริจาคมั่งแล้วก็อยาก renovate ตัวเองใหม่อะไรก็ได้ที่คุณทำอ่ะเพราะการทำหนเนี้ยนะคะมันจะดึงดูดความรักแล้วก็คนที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะรักตัวคุณเองก่อนเห็นแก่ตัวเองก่อนรับรองเลยว่าความรักที่ปรารถนาวิ่งเข้ามาแน่นอนเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สถานะคนคุยไม่ชัดเจนนะมาเป็นยังไงกันบ้างนะคนคุยไม่ชัดเจน สถานะคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันหน่อย คนคุยไม่ชัดเจนอืมมีแนวโน้มมันไปในทิศทางที่ดีเอ่อณเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าเขาเริ่มโฟกัสมาที่คุณมากยิ่งขึ้น ถามว่าเขามี choice ไหมตอนนี้เหมือนว่า choice ไม่น่าที่จะมีแล้วเพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะตรงใจตรงสเปคมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเขามีคนคุยผู้อ่านมองดูว่าเขาเริ่มที่จะตัดตัวเลือกออกแล้วนะถามว่าเขาจะเลือกใคร energy แนวโน้มออกมาบอกว่าเขาเลือกตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณนะคะในเร็วๆนี้นะ คนคนนี้เนี่ย energy เป็นชาวธาตุดินเยอะทีเดียวพฤษภกันย์มังกรธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนและธาตุลมนะคะแต่บอกเลยว่าเดือนกรกฎาคมขออภัยค่ะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณทีเดียวนะจะเริ่มมีความชัดเจนในลักษณะที่คบหากันจริงจังนะคะเรียกได้ว่ามีแผนแบบ step by step รองรับทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้อะทีนี้เรามาดู outcome กันหน่อยนะว่านอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังต้องใช้เวลาดูกันไปยาวๆนะคะอย่าคาดหวังอะไรมากมายเพราะความชัดเจนในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าในวันข้างหน้ามันจะคงอยู่ตลอดไปให้ใช้เวลาเรียนรู้เพราะว่าผู้อ่านมองดูว่าตอนแรกคุณชอบเขามากแต่ว่าเวลาการเรียนรู้อาจจะทำให้คุณเอ่อเริ่มรู้สึกก็ได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงหรือหรือเปล่านะคะที่สำคัญที่สุดในเรื่องของรักระยะทางไกลนะเหมือนอาจจะคุยกันผ่านทางโซเชียลหรือว่าเป็นคนที่อยู่ไกลกัน สิ่งที่สำคัญนะคะที่ Energy Outcome หมอบอกว่าคุณทั้งคู่จะต้องรอคอยวันที่ได้มาเจอเจอกันในชีวิตจริงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเร่งร้อนตัดสินใจ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังให้ได้มาเจอกันก่อนนะคะ แล้วในวันข้างหน้าถ้ารู้สึกดี The Star ก็ออกมาบอกว่าสามารถไปต่อได้ แต่ผู้อ่านมองดูว่าเหมือนว่านะคะ คนคนนี้สักระยะหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่แมทช์ว่ะ คุณก็เลยไม่แมทว่ะ มีว่ะด้วยขออภัยนะ คือหมายถึงเหมือนเราคุยกับตัวเองอ่ะเขามีอะไรที่ไม่แมทช์แม้ว่าตอนเริ่มต้นมันจะชัดอย่างที่คุณรู้สึกเขาจะมีอะไรที่บางอย่างที่ไม่แมทช์แล้วคุณอาจจะตัดสินใจนะคะ เลือกคนใหม่หรือว่าเริ่มต้นใหม่หรือคุณอาจจะบล็อกเขาก็ได้ในอนาคตข้างหน้านะคะ อันนี้หมายถึงในอนาคตข้างหน้า เพราะมันมีเกณฑ์ว่ามี new energy ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูมาแทรกด้วย ก็ไม่ต้องซีเรียสคำว่าสถานะไม่ชัดเจนก็คือยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แม้ว่าจะเริ่มต้นนะคะ เหมือนเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราลองจะเปิดใจดูนะคะ คุณมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนสองคนในวันข้างหน้านี้ แต่ว่าในท้ายที่สุดคนที่คุณเลือกจะคือคนที่จะเติมเต็ม และ energy ออกมาบอกว่าคุณจะได้คู่แท้ของคุณนะคะ ตัดสินใจเลือกให้ดีคนคนนี้อาจอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่คู่แท้ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ คู่แท้ของคุณก็เข้ามาในชีวิตคุณณห้วงเวลานั้น ถามว่าเรียนรู้กันมาจนถึงระดับนี้เมื่อไหร่ผู้อ่านว่าสักสามเดือนขึ้นไปนะคุณจะได้รู้ใจตัวเองแล้ว แต่ตอนนี้นะคะจงมีความสุขกับความชัดเจนนะนุบนิบใจเต้นแรงกันไปก่อนไม่เป็นไรอย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นผู้เลือก ซึ่งผู้อ่านมองดูว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เอาล่ะ Romance Angel เนี่ยจะบอกคุณว่า release your ex ค่ะ อ่า Energy ออกมาเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องกลัวเสียใจ ไม่ต้องกลัวเจ็บ ในระหว่างทางการเรียนรู้ ถ้าอะไรที่มันส่อสัญญาไม่ดี สิ่งที่ Angel อยากจะบอกก็คือรีบพลิกเกมนะคะ เรียกได้ว่า play safe แล้วกัน รีบพลิกเกมกลับมา protect ตัวเอง แล้วคุณจะได้พบความรักที่ดี ความรักที่อบอุ่น ความรักที่ปลอดภัย ในวันข้างหน้านี้ เอาละ <coughs> ขออภัยค่ะ เดี๋ยวผู้อ่านขอจิบกาแฟนิดนึงนะ ขออภัยนะ อ่ะ เรามาต่อกันที่ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ขออภัยนะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น อ่ะ เรามาว่ากันเลย คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น คุณรู้สึกน้อยใจคู่ของคุณทำไม <laughs> อ๋อ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยสวีทหวาน แต่ไม่ต้องห่วงนะ ผู้อ่านมองดูว่าคู่ของคุณหรือไม่ก็ตัวคุณอ่ะมีหลายอย่างต้องทำ มีเรื่องยุ่งวุ่นวายในชีวิต เขาอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลเรื่องชีวิตของเขาเรื่องเงินขึ้นมาชัดเลย อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ด้วยในช่วงเวลานี้ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือ take care ความรู้สึก คุณเป็น Queen นะคะ Queen of Pentacles นะคะ คุณก็จะต้องดูแลความรู้สึกถามไถ่เขาว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรไหม มีอะไรหรือเปล่า หรืออาจจะสลับกันนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอยู่นะคะ คุณสามารถพูดคุยกับคู่ของคุณได้ เพราะว่าคู่ของคุณน่ะจะให้ความช่วยเหลือคุณ support คุณเป็นอย่างดี คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอ่ะเรามาดู outcome เรามาดูอนาคตกันหน่อยนะ โอเค อนาคตออกมาเป็น Queen of Swords ยังไงรักนี้ก็เป็นรักที่มั่นคงและคุณมีความสุขเพราะเขาซื่อสัตย์ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ เรื่องราวของความรักมันจะต้องมีหลายอย่างเข้ามานอกเหนือจากความสุข มันก็จะต้องมีปัญหาชีวิตเข้ามาท้าทายทำให้คุณนะคะ จับมือจูงมือแก้ไขสถานการณ์กันไป แล้วก็ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องงานเรื่องเงินก็ขอให้ประคับประคองกันไปก่อนในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ผู้อ่านมองดูว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่มีปัญหาเรื่องเงินหรือไม่ก็เขา มันทำให้ไปยุ่งเรื่องงานมากกว่าเรื่องเอ่อความรักในช่วงเวลานี้ ซึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าความมั่นคงที่เขามีให้คุณอะมันเยอะอยู่แล้ว สิ่งที่เขาอยากจะทำก็คืออยากจะทำอนาคตให้มันดีอะ Six of Pentacles เขาอยากทำอนาคตให้มันดี เพื่อที่จะ support คุณดูแลคุณได้ดูแลคนที่เขารักได้ไปจนตลอดชีวิตนะคะ หลังจากนี้เนี่ยชีวิตของคุณก็คือเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทั้งคู่เลย คุณทั้งคู่มี energy ของ soulmate นะคะ ว่าด้วยเรื่องของในวันข้างหน้านะคะ ความรักของคุณนอกเหนือจากจะมั่นคงขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของแผนอนาคตนะจะเริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่ไม่จำเป็นต้องเร่งในห่วงเวลานี้สบายๆ แล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินของคุณทั้งคู่ไปก่อนจะดีกว่านะคะเหมือนว่าปัญหาเศรษฐกิจหรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาทางด้านธุรกิจ ดังนั้นก็ขอให้นะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันไปก่อน ถ้าใครไม่มีตรงนั้นนะคะ สบายๆเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเขาไม่หวานคุณก็เติมความหวานให้เขาบ้างนะคะ บางทีเขาก็อาจจะอยากเรียกร้องความสนใจคุณบ้างเป็นธรรมดาค่ะนะคะ อยากเช็คเช็คเกรดบ้าง เอาล่ะ ทีนี้ Romance Angel อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ อืม คุณทั้งคู่ต้องกลับมาเล่นกันบ้างเหมือนตอนครั้งแรกที่จีบกันนะคะ กลับมาใช้คำพูดสนุกสนาน หรือว่าออกไปทานข้าวกันบ้าง ถ้าอยู่ไกลกันเราก็อาจจะใช้โซเชียลเป็นสื่อก็ได้ แบ่งปันสถานที่นะคะ เหมือนได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย นะ จะดีที่สุดเลย ในเวลานี้เขาอาจจะต้องการเพื่อนก็ได้นะเขาอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาต้องการกำลังใจนะคะ ดังนั้นขอให้เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปในเดือนกรกฎาคมทุกอย่างจะดีนะคะ Calling in your soulmate คนคนนี้เป็น soulmate ของคุณแหละ ในเมื่อคุณทั้งคู่ตามหากันจนเจอแล้วก็ขอให้เห็นไหมคะ รักษาความรักความสัมพันธ์ อันนี้ไว้ให้ดีไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเจอคนที่ใช่ ไปต่อได้นะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของตัวคุณเองให้ดีที่สุดนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ